และคลิปในวันนี้นะครับผมดีซีโร่วันนี้ผมจะมาแกล้งเพื่อนนั่นเองก็คือวินคาสโออีกแล้วนะโดยครั้งเนี้ยวินเป็นคนที่รวยมากเลยแบบมีเงินเยอะมากๆเลยแล้ววินก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งครับก็คือผมนั่นเองโดยผมแปลงร่างเป็นผู้หญิงไปขอตังค์วินนะครับด้วยความที่วินอยากได้ผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนนะวินก็เลยเปย์ไปหมดตัวเลยเอาง่ายๆคือวินจนแล้วครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์แล้วก็ไปดูคลิปกันเลย มาดูกันครับว่าทุกคนวินจะเปิดคลิปยังไงนะ
สวัสดีครับผมชื่อวินนะครับผมมาจากช่องคัตโซนะครับไม่เอาดีกว่าเอาใหม่ขอใหม่ฮัลโหลสวัสดีครับผมวินคัตเตอร์นะครับวันนี้นะครับจะมาเล่นเกม มายคราฟ กันนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาเล่น
โอ้
มายคราฟ เอาชีวิตรอดกันนะครับวันนี้ผมมายืนอยู่บนสเกลแมงมุม
ย เปิดคลิปอะไรวะ
พอแล้วเจ็บคอเฮียสวัสดีก็ดูทุกคนนะผมคัตโซนะครับผมวันนี้อยู่เกม Minecraft นะครับผมก็วันนี้นะครับเราจะมาเล่น
เปิดคลิปแบบว่า งงอ่ะ
Minecraft เอาชีวิตรอด ในโลกที่เรียกว่า dungeon แล้วกันเนาะวันนี้เราจะมาช่วยในโลกของ dungeon กันนะครับผมซึ่งวันนี้จะเป็น dungeon แมงมุมนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมได้พกตังค์มาด้วยนะครับเผื่อเราแบบซื้อยุทโธปกรณ์ผมซึ่งตอนนี้คือเราไม่มีอะไรเลยนะครับผมนอกจากอาตัวและหัวใจนะครับผม
เกาะลอยฟ้าเฮ้ย นี่ครับไหนตังไหนตัง ไหนตังไหนตัง
อันดับแรกนะผมว่าเราควรตัดเอ้ยไม่ใช่ควรตัดเอ้ยใช่เราควรตัดไม้ก่อนจริงๆอ่ะแป๊บนึงนะมีไม้ตรงนี้ป่ะมีไงมีไม้อยู่
ไหนตังไหนตัง ขอดูตังหน่อยเดี๋ยวผมมาตรงนี้แล้วกันนะครับ
ไม้โอ้โหไม้แม่งดำมากเลยทุกคนไม้อะไรเนี่ย
มายืมตังหน่อยแล้วกัน มาเราจะยืมตังวิน
มันคราฟของได้ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยไอ้คราฟได้เลยนะคุณน่ากลัวเลย
มาเราทำท่าตัดไม้ด้วยกันครับ
โอเคผมขุดยาวๆเลยครับทุกคน
จึ๊บโอเค โอเคเราตัดไม้ด้วยกันเราตัดไม้ด้วยกัน
โอเค
วินจะเห็นหรือเปล่าแกล้งเพื่อนขอยืมตังค์จนหมดตัว
โอเคเรียบร้อย
เฮ้ยต้องเห็นหรือป่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเอ้ยผมต้องทำตัวคราฟก่อนครับเอ้ยได้ไอ้เชี่ยครับตัวคราฟได้ด้วย
เอ้ย
โอเคอยู่ก็ถือว่าโอเคไม่ได้น่าเกลียดมากนะทุกคน
มานี่ดิมานี่ดิ เห็นป่ะเห็นป่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะ pickaxe นะครับผมแล้วก็ craft อาวุธไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าข้างในนี้ค่อนข้างอันตรายเนาะใครเนี่ย
ไม่เห็นผมหรอ เดี๋ยวทำท่าครับของก่อน เห็นยังเห็นยัง
เดี๋ยวค่อยคุยแล้วกันเดี๋ยวจะเจอคน
เหมือนเจอคนเหมือนเจอคนด้วยนะโอ้ตรงนี้
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะขุดเข้าไปข้างในกันนะครับผม
skeleton เอ้ยซอมบี้นะครับเอ้ย spawner มั่ว
เฮ้ยเข้ามาแล้วโอ้โหแม่งใหญ่เยอะ
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะโอ้ยไหนไหนบิน
เฮ้ยเฮ้ยแม่งเฮ้ยแมงมุมแมงมุมไอ้เหี้ยแมงมุมอ้าแมงมุมไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายอ่ะ ชิบหายทุกคนชิบหาย
ตาย
เอ้ยไม่นะมันเริ่มแมงมุม ตาย
อะไรเป็นน่ะ
เดี๋ยวผมหาทางเข้าข้างในก่อน
ตรงนี้ก่อนเฮ้ยวินมาหาหน่อยวิน
คนผมต้องฆ่าเอ้ยผมต้องทุบกรงก่อนเว้ยงั้นผมตายแน่เลย
ไหนวินไม่สนใจเหรออ้าวเอาแล้ว
ไอ้ที่มันต้องฆ่าก่อนเหรอไอ้เชี่ย
เดี๋ยวผมเอาหินมาตรงนี้กันแล้วก็ไต่ขึ้นไปหาวิน
แม่งเอ้ยตายแมงมุมนั่นแหละโอเคขุดเดี๋ยวขุดกรงก่อนนะครับผม
มา ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
โอเคเรียบร้อยแตกแล้วครับ
เฮ้ยฮัลโหล
โอ้โหของอย่างโหดเลยทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมาขโมยของเราได้ยังไงเนี่ย
เราไม่ได้
เราเป็นคนสู้มาหามาน่ะ
เราช่วยเก็บนะ
เธอเป็นใครเนี่ยมาหาเราได้ไงเนี่ยแล้วเธอเป็นใครเดี๋ยวทำอะไร
เดี๋ยวถามกัน โอ้ย
เอาของเราไปทำไมเอาคืนของเรามา
อย่าตี ไม่ได้เอาไปเลย อะไร
ไม่มีตังค์ซื้อของเองหรือไง เมื่อกี้เห็นอยู่หยิบทองไปอะ
เราไม่มีตังค์
แล้วทำไมไม่มีตังค์อะ
แต่ชื่อว่าชื่อสตังค์
ตังค์ไหนหมด
เราจนนี่
เรา จน หางานทำสิคะลูกไม่หางานทำแล้วลูกจะรวยไหมล่ะ
โอ้ ไม่ มีงานทำ
เหมือนพี่เนี่ยพี่ก็กำลัง
ช่วงโควิด
ขุดดันอยู่เนี่ย
ช่วงโควิด
มานี่ดิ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 
โอเคหรือต้องขโมยหรือต้องขโมย
ดูจากหน้าตาแล้วก็น่ารักใช้ได้เลยเนี่ย
อุ้ยเขิน
เอางี้เอาเงินพี่ไปแล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่
เขินเขิน อุ้ย อุ้ย
เอาเงินนี้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่โอเคปะ
โอ้ ขอบคุณนะเย้
โอเคปะ ไม่เป็นไรเราใจป่ายแล้วเราใส่ปี
โคตรฟรี
มีอะไรก็เรียกเราเราอยู่นี้แหละ
เดี๋ยวก่อน
แล้วก็อย่าขโมยของคนอื่นเข้าใจไหม
ว่าแต่แป๊บนึงว่าแต่พี่ชื่ออะไร
วาย
พี่ชื่ออะไรเดี๋ยวถามก่อน
เยอะแม่งมีเป็นดับเลย
โอ้ย
กูตาย
เอ้า
ชื่ออะไรพี่ชื่อวินครับผมพี่ตายแล้วครับ
เอ้าพวกตายเหมือนกันตามมาตามมาอ้าว
คนมันแข็งแกร่งเกินไปทุกคนผมสู้มันไม่ไหว
เดี๋ยวถามก่อน
อันนึงนะผมขออนุญาตอันนึงผมว่ามัน
หนูชื่อสตัง
ได้นะ
แต่ไม่มีตัง
โอเคครับน้องสตังแต่ไม่มีตังเอ้า
<laughs>
ชื่อสตังทำไมชื่อสตังมันคล้องจองกับชื่อพี่จังเลยครับ
ของจอง
ชื่อเรานี่คล้ายกันคล้ายกันจังเนาะ
วินกับ
เหมือนกินนะมันคือผมรู้คิดอะไรอะไรเลยอย่างเงี้ยเลยโอ้โหพี่ลิ้นพันเลย
วินกับสตัง
พี่เขินเจอคนสวยแล้วพูดไม่ถูกเลย
มันเข้ากันตรงไหนสตัง
เรามาล่อลวงเสือกันวินสตังชื่อคล้ายๆเนาะ
ชื่อคล้ายกันเลย โอ้ชื่อคล้ายกันเลยวินสตัง
ใช่เลยชื่อคล้ายกันมากเลย
มันคล้ายยังไงวะนี่แป๊บนึงเดี๋ยวขอเงินต่อดีกว่า
ไอ้เหี้ย่
ว่าแต
กูวางบล็อกผิดจังหวะ
พี่ หนูไม่มีเงิน
ครับผมว่าไงครับ
พี่มีอีกไหม
เอ้าเมื่อกี้พี่ให้เงินไปแล้วไง
ต้องซื้อบ้านเอาแป๊บนึงก่อนไม่
ก็ได้แต่พี่มีข้อแม้
อ่ะ ยังไง
ข้อแม้พี่ไม่ยากหรอกมันเป็นฟรีมันเป็นแฟนพี่อะเดี๋ยวพี่ให้ตังค์แบบอยากได้เท่าไหร่พี่ให้หมดเลย
มาเป็นแฟน ไอ้วินขอเป็นแฟนอีกแล้ว
ตกลงปะล่ะตกลงพี่ก็โอเคพี่ก็พร้อมจะล่าของมาหาของมาให้
ได้ ได้ ได้พี่ มันยืมตังค์เอ้ย
เฮ้ย ระวังสิ
พี่ยืมตังค์อีกแล้วเหรอเอ้ยไม่ใช่ผมมายืมตังค์เป็นแฟนอีกแล้วเหรอ
ได้แน่นะ
แน่เฮ้ย
มันเป็นแฟนเอ้าหาย
เราอยู่นี่อยู่นี่คือ
ไปไหนอะ
น้องต้องซื้อบ้านซื้อรถ
เป็นแฟนพี่ได้ไหม
ไม่มีตังค์เลย
ได้
ตังค์ไม่พอ
ได้เป็นแฟนพี่ได้ปะล่ะเป็นแฟนพี่ไหมแค่นั้นแหละเป็นแฟนพี่ไหม
ได้ได้ได้ เฮ้ย
โอเคไปพี่ให้เงินเลย เอาเงินนี้ไปใช้แล้วกันนะโอเคไหม นี่ก็หลายล้านแล้วนะน่าจะพอได้แล้วนะ
จะ ถามก่อน
มากกว่านี้ค่าคนจะหมดตัวแล้วล่ะ
พี่แต่ว่า
ว่าไง
มันไม่พอ
แต่ว่าอะไร
น้องป่วยเป็นโรคอะไรก่อนอย่างนี้กัน
แต่ว่าอะไร
ค่ารักษาไม่พอ <laughs> ดูสิวินจะให้ตังค์ไหม
แต่ว่าอะไร
พี่ อ่านสิอ่าน
รักษาอะไรต้องรักษาอะไรด้วยเหรอ
มันไม่พอน้อง
ฮะ
ป่วยเป็นโรคอ่ะเข้าใจไหมวิน
มันไม่พอน้องป่วยอ๋อ โอเคมานี่มาเอานี่ไปอันนี้คือหมดตัวพี่ละโอเคไหม มากกว่านี้พี่คงให้ไม่ได้แล้วล่ะพี่ก็หมดตัวละ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวถามอีกกันว่า เพราะแต่พี่
ว่าไงครับ
มันไม่พอต้องเอาไปกินขนม
เรียกไหม
โดนัททองคำโดนัททองคำนะ
มันไม่พอต้องไม่มีแล้วอะฮะ
ไม่มีแป๊บนึง
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ลองขอพระเจ้าดูเผื่อได้เดี๋ยวผม ได้บินขอพระเจ้า
เฮ้ยชิบหายหายพี่บ้าวพี่บ้าว
เฮ้ย
พระเจ้าครับขอเงินหน่อยครับนี่ทำไมน้องไม่ขอเองอะถ้าขอพระเจ้าได้
เดี๋ยวผมจะขอพระเจ้าก่อน
น้องก็ขอเองเลยขอพระเจ้าได้
นี่เอาไป
เฮ้ย
พระเจ้าให้เงินวิว
ไม่มาอีกแล้วไอ้เชี่ยกูจะตาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่มาแล้วพี่แป๊บหนึ่งได้เปล่า
โอเคของกาก
ได้เปล่าเงินเดี๋ยวถามกัน
ไหนอะแป๊บนึงพี่อยู่ข้างล่าง
ได้ป่ะเงินอ่ะ
มันก็ได้แหละโอ๊ยจะตาย
เฮ้ย
ออก มันขึ้นมาข้างบนนะตรงนี้ปลอดภัย
โอเคโอเค
เอาเงินไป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 ้
พี่ โอ
นี่เอาเงินพอใจยัง
ใจดีจัง
โอเคนะคนสวย
เฮ้ย
โอเคนะคะคนสวยพอใจเนาะ
แป๊บหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวเราลอกเรื่องมาเยอะละ
ยังไงพี่วินจะทำไงต่อ
ภารกิจวันนี้ของเราคือต้องล่าบอลนะครับเราจะมาล่
ทำไม แป๊บหนึ่งพี่เอาเงินมาจากไหน
อซาไม่ได้นะครับผม
รวยจังเอาแล้วมา
พี่เอาเงินมาจากไหนครับไม่รู้ครับผม
เอ้า
จู่ๆมันก็จู่ๆพี่ก็ได้เงินครับ
ต้องรู
แต่ถามพี่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
้ แล้วก้อนแรกอ่ะก้อนแรกพี่ได้มาจากไหน
ก็พี่ไม่รู้อะจู่ๆมันก็ตกลงมาจากข้างบน ไม่รู้พี่ได้มาพี่รวยเอาพี่ขายยา
อ๋อทำยังไงแล้วพี่ชอบหนูเหรอเป็นแฟนกันแล้ว
กู ทำอะไรเนี่ย พี่ของโคตรจากเลยว่ะแม่งไม่คุ้มกันเลยอะ
เป็นแฟนกันแล้วใช่ปะฮะ
ใช่เราเป็นแฟนกันแล้วทำไมอะทำไม
คือว่าไอ้
เฮ้ย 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 เฮ้ยตาย หายตายคู่เลย แล้วสรุปยังไงเนี่ย
คือ
ฮะ
สินสอด
คืออะไร สินสอดสินสอด
500
มึงบ้าหรือเปล่า โอเคเพื่อสตางค์คนสวยพี่เอาไม่ได้อันนี้ไปพี่ให้หมดเลย อันนี้คือหมดหน้าตักพี่ละเอาทองคำไป6แท่งอะ อันนี้เป็นอันมัดทองคำอ่ะพี่ให้หมดตัวเลยอะ
ขอ
ต้องการอะไรอีกไหม เงินพอไหม
ขอถามพี่หน่อย
พอพี่ก็ไม่รู้ว่าจะหาจากไหนอีก
พี่เค
ว่าไง ถามมาเลย
ยมีแฟนมากี่คนแต่ละคน
โอ้โหถามพี่ทุกคนเลยเยอะแหละพี่จะตอบพี่จะนับด้วยจำไม่ได้หรอก ว่าไม่มีของสุดเท่อยู่เดี๋ยวเราลงไปเอาของล่างอยู่
ถามทุกคลิปเลยมีแฟนมากี่
น้องฟังลองอยู่นี่ก็ได้ พี่ไม่ค่อยได้เปย์ผู้สาวอะไรน้องก็ตามคนแรกๆที่พี่เปย์อ่ะ
เฮ้ย
มันไม่ถึงอ่ะโอ้โห
แป๊บนึง
กูเศร้าอ่ะ
พี่ดูหนู
อะไรครับนะครับน้องสตัง
ดูโอ้ย
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวฟัง เอาแป๊บ
บอกเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวหนูโดดเองถามทุกพาทุกตอนเลยมีแฟนกี่คนเอ้า
โดดถึงพี่โดดถึงพี่เก่งจะตายเห็นปะอุ้ยเจ็บเหมือนเนี่ยลุงนัทมันเจ็บอ่ะทุกคน
ไป ไปโอ้
เลยเชี่ยเอ้ยกี่บล็อกวะแล้ว
อุ้ย พี่อยากนั่งยีราฟ
นี่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูของข้างในก่อนแล้วกันนะครับว่าไงครับคนสวย
อยากนั่งยีราฟ อยากนั่งยีราฟอ่ะ
หนูอยากนั่งเลยครับอุ้ย
นั่ง
เอ้ยแม่งมีปืนด้วยโอ้ย
เฮ้ย เอ้ยเอ้ย
ลากหัวคมๆ
พี่คุณ
ทุบออกยังไงอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราให้ของไปกัน
อยากพี่ฝากทุบหน่อยเดี๋ยวมา โอ้ยเยอะลากหัวคมๆตายกูตาย
อ้าวแป๊บนึง
กูเตียกโอ้ตายพี่ว่าไงคะลูก
พี่ หนูมีอะไรให้ <laughs> ทำไมพูดเพราะจัง
สวย ว่าไงว่ามาเลย
<laughs>
คิดถึงนะพี่คันหลังมากเลยอันยิ่งจังคันหลังมาก
เอ้ยเดี๋ยวเกาให้
โอ้ยคัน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 
เกาให้ เกาให้เกาให้มา
เอาให้มาดิ
นี่ดิ <laughs> มาเกาหันหลังหันหลังหันหลัง
อ๋อโอ้ยชิมุจิอ๋อ
<laughs>
ทำไมหาพี่อย่างนี้
เอา
Why do you do this with me Why
เอาไปไปซื้อ
มียุทโธปกรณ์ให้ด้วยนะ
มา
เป็นที่วีโอ้ครับผมขอบคุณมากครับ
ผมไปซื้อมานะ เออไม่ไปขอถามอีกรอบกันว่าแต่ ว่าแต่
เออ
<laughs> ว่าแต่ขอถามอีกรอบพี่มี
โอ้โหปืนของดีนี่หว่าเก็บแป๊บ
แฟนกี่คน โอ้ย
ใครมันขุดฮะ
พี่มีแฟนกี่คนชื่ออะไรบ้าง
คนโอ้ยเจอจำไม่ได้หรอก
ชื่ออะไรบ้าง เอ้า <laughs> ทำไมจำไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย กูไม่ตายหรอกนะอ๋อ
อ่ะ
กูขอโทษกูตาย
โอ้ยพี่
I'm dead
กำลังชื่ออะไรบ้าง
เดี๋ยวเราพี่นนท์ก่อนชื่ออะไรบางเยอะมันเยอะมากเลย
จำได้ไหม บอกมา
เยอะพี่จำไม่ได้หรอกน้องตัง
สัก5 คน
จำไม่ได้
โอ้ย
โอ้ มีอมสินมีแพรวามี
<laughs>
ออมทรัพย์ม
โอ้ยออีมซ้ำจำได้เลย
เยอะ จำไม่ได้ละลืมหมดละ
อ๋อจำได้ด้วยป่ะ
มันเป็นเรื่องอดีตมีคนชื่อวัดด้วยจำได้ที่รู้มีคนชื่อวัด
ชื่อวัดเป็นผู้ชายด้วยนะแปลกจังแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไม่ใช้เงินเหรอถามก่อนไม่ใช้เงินเหรอ
ตุ่ม มา โดน
ฮะอะไรนะ
คือยังไงลูก
พี่ไม่ใช้เงินเหรอ
แค่ปืนกระสุนมาแม็กซิปแล้วกันไป
เอ้า ตอบหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราแบ่งให้วินนะครับ
แย่งอะไร
แบ่งเอ้ย
คืออะไร
แบ่งพิมพ์ผิดอ่ะนี่ครับวิน
เฮ้ยเกินไปบางทีอะเฮ้ย
เราให้ตังค์นะไป
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยขอหน่อยดิ
แป๊บนึง
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยอยู่ไหนเนี่ยขอปืนหน่อยขอปืนนั้นหน่อยอยากได้ปืนนะอยากได้นะอยากได้นะอยากได้นี่ขอหน่อยขอหน่อย
หนู อ๋อ
ขอหน่อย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 
500 บาท พี่ซื้อมาเอาเงิน
อ่ะเอาไป
<laughs> มียังมีอีกเหรอ
ให้กี่ไม่ได้วะขอหน่อย
เอ้ยเดี๋ยวหนูซื้อมาหนูซื้อมาก็
ให้ยังขอหน่อย เอานี้ด้วยเอานี้ไปอันนี้ไปให้นี้ด้วยขอหน่อย
หนูซื้อมา
แบ่งหน่อยอยากเล่นขอหน่อยอยากเล่นมั่งขอหน่อย
พี่ต้
เร็วขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยเร็วขอหน่อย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 
องซื้อต่อหนูเอาแล้ว
พี่ให้แล้วเงินมาแล้วไงเมื่อกี้พี่ให้หมดตัวแล้วขอได้ไหมพี่ขอร้องพี่อยากได้จริง
<laughs> จริงจังมากเลย ก็หนูซื้
พี่อยากได้อะอยากเล่นมั่งอะปืนนั้นอะ
อมา
ก็พี่ให้เงินไปแล้วไงให้พี่ให้เงินพี่ให้เงินสตังค์ไปตั้งเยอะอะ
พี่ก็ซื้อ
ตังค์ให้พี่เงินให้พี่มั่งไม่ได้หรอ
<laughs>
มันเป็นแฟนกันไม่ใช่หรอ ก็พี่ให้เงินไปหมดแล้วไง
ก็
ทำไมงี่เง่าอย่างนี้เนี่ยขอเงินบ้างดีขอบ้างดี
<laughs> นี่
อะไรแค่นั้นแหละ
อย่านะ
นี่เล่นอย่างปูสนุกมากเลยนี่ยกบล็อกได้ด้วย
โอเค พี่เดี๋ยวผมจะหลอกเอาของวินนะครับแล้วเราก็จะปล่อยไปเลยพี่
ว่าไงว่าไงว่าไงมีอะไร ว่าไง
ขอของพี่หน่อยเอาแล้วมาทั้งตัวเลย
ขอของพี่นะของอะไรอ่ะ จะอะไรอ่ะ
หนูจะเอา
ไม่ต้องให้ไม่เอาไม่ให้ของมาหากินพี่มันเป็นนักผจญภัย
จะเอาไปซักให้มันสกปรก
ต้องกินต้องใช้ครับลูกไม่เป็นไรพี่ใส่ได้
เอามาเอามา วิน
นี่ใส่ได้อะไรวะไง
เอามาเลิกนะ
นี่ใส่ได้ไม่เป็นไร
เลิกนะเอาแล้วเลิกเร็วๆเอามา
มันไม่ลำบากพี่หรอก ไม่เอาเลิกอะไรไม่เลิกไม่เอาไม่ให้เลิก
หนูจะเอาไปซักให้ไง
ไม่เอา
โอ้ยเอามา
ไม่เอาไม่เลิกอยู่กับพี่ตลอดไปไม่เลิกหรอก
<laughs> ดูมัน
ไม่เลิก
ดูมันดูมัน
ไม่เอาไม่เลิก
โอ้ย
วายวาย
เอาเกมดูเคยไปที่ฟอลให้วินตายให้วินตายให้วินตายเอื้อ
หาย ช่วยด้วยอ่ะ เอ้า
<laughs> วินมันตายเองลาก่อน
คืออะไรอ่ะ
ลาก่อนขอบคุณ
เฮ้ยของ
สำหรับ
หายหมดเลย
เงินนะพี่บินสายเปย์
เฮ้ย
อีอี <laughs> ทุกคนขโมยเงินแล้วก็จับ
เดี๋ยวแล้วทำไมอย่างเงี้ย
<laughs>
แล้วของพี่อ่ะ
เออของพี่อะไม่ได้
เฮ้ย
พี่ให้แล้วเลิกกันเถอะเอ้ยทุกคนเลิกกันเถอะ
เอาลงลาวาหมดแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวไม่ ทำกับพี่อย่างเงี้ยพี่ไปทำอะไรให้เนี่ยเฮ้ย
ขโมยเงินแล้วก็จากไปโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
เศร้ามากเลยผมดาวมากเลย
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับข้างหน้าอย่าผมไปแกล้งบินแนยังไงเนี่ยทุกคน
ผมโดนหลอกเอาเงินแล้วโดนเททุกคนทำไมผมต้องเจอความรักแย่ๆอย่างนี้ด้วย
คอมเมนต์มานะครับ
ทำไมกัน
<laughs> โอเคบ๊ายบายเย
ทำไมผมไม่เจอความรัก้ดีๆเขาบ้าง